สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าครับ วันที่ 11 มีนาคมนะครับ วันนี้ผมพามาที่คอกวัวนะครับ เช้านี้นะครับพามาดูวัวท้องใกล้คลอดนะครับ ตัวที่เคยลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เลยกำหนดมาแล้ว 2 วันนะครับ กำหนดคลอดวันที่ 9 มีนา วันนี้วันที่ 11 ยังไม่มีท่าทีที่จะคลอด ก็เลยพามาดูนะครับ ว่าเราจะจัดการอย่างไรนะครับ ในเมื่อเรา ถ้าบางท่านมีงานประจำนะครับ เราไม่ได้อยู่คอกวัวประจำ ไม่ได้อยู่คอกวัวตลอด เราจะดูแลวัวอย่างไรนะครับ เราจะมีการติดตามนะครับ เฝ้าดูยังไงเพื่อไม่ให้วัวของเราเนี่ยคลอดโดยลำพังนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็หลายอย่างนะครับ อาจจะคลอดติดนะครับ กินรกตัวเองนะครับ หรือว่าลูกวัวคลอดมาแล้วไม่สามารถที่จะกินนมได้นะครับ ซึ่งนมวัวนะครับใน 2 ชั่วโมงแรกนั้นเป็นนมที่สำคัญมากนะครับ น้ำนมในช่วง 2 ชั่วโมงแรกหลังจากคลอดนะครับ เพราะว่ามีสารอาหารเยอะที่สุดนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกวัวเราเป็นอย่างดี สำหรับเช้านี้ครับ การกินอาหารของเขายังปกติครับ ยังไม่มีท่าทีว่ามีอาการเจ็บท้องคลอดนะครับ น่าจะยังไม่คลอดนะครับ ดังนั้นเรามาดูการเตรียมความพร้อมนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีฟางนะครับ ฟางก็จะมาปูตรงบริเวณคอกวัวนะครับ คอกวัวเราก็ต้องกั้นคอกวัวให้เป็นสัดส่วนนะครับ เป็นสัดส่วนไม่ให้ตัวอื่นเข้ามาวุ่นวายได้นะครับ ก็ใช้ฟางมาปูไว้นะครับ เพื่อสำรองเวลาวัวมันคลอดลูกออกมา มันจะได้ลดการกระแทกนะครับ มันจะได้สบาย มันจะนุ่มนะครับ ลดการกระทบกระเทือนอุบัติเหตุนะครับ ในส่วนของผมซึ่งมีงานประจำนะครับ เราไม่สามารถที่จะมาเฝ้าดูวัวตลอดนะครับ เราจะมานอนเฝ้าวัวทุก 24 ชั่วโมงไม่ได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ทำนี่ก็คือนี่นะครับ กล้องวงจรปิดนะครับ ออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ ผมจะเช็คไทม์ไลน์นะครับ วัวตัวนี้ทุก 1 ชั่วโมงนะครับ ดีไม่ดีอาจจะทุกครึ่งชั่วโมงครับ เพื่อจะดูอาการของเขาว่าเข้าสู่ระยะคลอดหรือยังนะครับ ถ้าเข้าสู่ระยะคลอดก็จะตามคุณลุงนะครับ หรือไม่ก็พ่อตามาดูให้นะครับ ว่าตอนนี้วัวเข้าสู่ระยะจะคลอดแล้วนะ ให้มาดูให้หน่อยนะครับ เพื่อจะได้มีคนอยู่กับวัวสักคนหนึ่งนะครับ ยามที่เราติดงานนะครับ เพราะว่าทำงานข้าราชการครับ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ก็ต้องทำงานนะครับ หรือเข้าเวรเข้ากะ วันนี้ก็เลยพามาดูนะครับว่าเนี่ยเลยกำหนดมา 2 วันนะครับ เครื่องก็ประมาณนี้ นมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ตึงดีนะครับ ส่วนท้ายก็ยังไม่รู้ลงบ้างไหม ยุบไหม ก็ยุบนิดนึงนะครับ ก็คาดว่าน่าจะ 2 วันนะครับ ไม่พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ ดูไปแล้วนะครับ ก็การกินอาหารวันนี้ยังปกตินะครับ กินเก่งเหมือนเดิม กินเก่งเหมือนเดิม นี่นะครับ ก็พามาดูนะครับ การจัดการนะครับ การเตรียมตัวคลอดนะครับ ในส่วนของยาก็เตรียมไว้มียา ซึ่งผมก็มียาเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นยาที่มีในการเลี้ยงสุกร ซึ่งตอนนี้ก็หยุดเลี้ยงก่อนนะครับ พักบ่อ พักฟาร์มก่อนนะครับ พักคอก ทำฆ่าเชื้อนะครับ ช่วงที่ ASF ระบาด ตอนนี้ก็พักนะครับ รอลงใหม่ ก็จะมียาพวกที่ใช้กับสัตว์อยู่แล้ว พวกออกซิโตซินนะครับ พวกคาโตซาน AD3E นะครับ ก็มีไว้แล้วนะครับ หรือธาตุเหล็กนะครับ เผื่อเราจำเป็นต้องใช้ หรือยาปฏิชีวนะนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหามาเราก็สามารถที่จะหยิบใช้ฉีดให้วัวได้เลยนะครับ มันก็จะให้วัวของเรานั้นรอดปลอดภัย แล้วก็หายจากการเจ็บป่วยได้เร็ว ถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมนะครับ การเตรียมพร้อมวัวใกล้คลอดนะ เราก็ต้องเตรียมให้ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาตามหลังนะครับ โอเคแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เช้านี้เอาสั้นๆแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาอัปเดตว่าเขาจะคลอดวันไหน มีอาการระยะคลอดแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมมาอัปเดตอาการนะครับ เพื่อเป็นความรู้มือใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้สวนครูตั๊บ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ มาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร ประมง ปศุสัตว์นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้สำหรับเกษตรกรท่านอื่นๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ